You say that I'm psychotic But t h e r you like it like that It's like give me time t h e conversation changes And I want you right back Right back You say that I'm hypnotic ท่านผู้ชมที่เคารพครับและผมมิสเตอร์กรเกษตรยั่งยืนได้เดินทางมาที่บ้านสะพานใหม่ตำบลแหลงจัดครับอำเภอเมืองจังหวัดตราบ พราะที่นี่ทราบว่าเขาปลูกทุเรียนมังคุดนะครับและมีทุเรียนเนี่ยหลายพันเชียนะครับไม่ว่าเป็นชั้นนี้เป็นหมอนทองเป็นกระดุมนะครับเป็นพวงมาีเราไปเจอเจ้าของซึ่งเขาใช้ผลิตภัณฑ์ของเวอร์แพนและคู่หูมหัศจรรย์คือไข่ตัวซานเดินทางไปพบเขาเลยครับพบกับพี่แจ็คครับผมสวัสดีครับพี่แจ็คนี่คือพี่แจ็คพี่แจ็คมีชื่อจริงว่าอะไรครับชื่อจริงชื่อวลาวุฒิปสิทธินาวาครับปสิทธินาวาเป็น ผู้ที่มีสวนอยู่ที่นี่ใช่ครับบ้านล่ะครับอยู่ที่ไหนบ้านสะพานหินตะบนแหลมกัดอำเภอเมืองจังหวัดตาดครับบ้านก็อยู่ติดกระสวนนี่ติดกระสวนครับบ้านบ้านกระสวนนี่รวมกันกี่ไร่ครับอ่ายี่สิบสามไร่ฮะยี่สิบสามไร่ยี่สิบสามไร่นี่เราปลูกอะไรบ้างครับอ่ามีทุเรียนมังคุดลองกองผมทราบมาว่าพอพี่มีปัญหาพี่ปล่อยปะละเลยจนถึงปัญหาหนักขนาดไหนครับกับต้นไม้อะไรครับคือทุเรียนอนะ่ะก่อนก่อนที่ทา ก่อนที่จะทำเนี่ยเป็นยอดไม่ขาดหมดเลยทั้งแปลงฮะคือคือใบใบจะตรงยอดจะไม่มีเลยฮะเลือข้างครับผมโอ้ยอดยอดไม่มีแล้วก็ปัญหาหนอนก็เยอะแก้ปัญหาด้วยการใช้ใช้เข็มฉีดยาก่อนฉีดยาฉ,ดฉีดยาดที่ต้นโอ้แล้วมันก็ยังไม่ฟื้นใบใบไม่มาโออแล้วพอผมก็ตัดสินใจคุยกับทางเพื่อนคนหนึง่ง กาแนะนําผมมาให้ให้ใช้ผมก็ซื้อมาว้าชุดหนึ่งก็ยังไม่ใช้ผ่านไปสองเดือนแล้วก็ลองบังคุดก่อนอ่าพอลองบังคุดเออเห็นใบออกดีฮะโ,โดยการลองบังคุดอ่ะบังคุดต้นเดียวนะฮะของคุณพ่อที่ที่บ้านท่าพิกอแล้วกลับมาก็มาเลยเลยเริ่มของตัวเองที่บ้านต่อครับยอดที่เป็นตัวกินหนอนกิน หายหมดไม่มีเหลือเลยและถามว่าพอมาใช้กับทุเรียนใช่ไหมครับครับทุเรียนที่นี่ปลูกพันธุ์อะไรบ้างครับอ่าชนีหมอนทองกระดุมพงมณีเพราะพอใช้แล้วจากจากต้นนี้เมื่อก่อนไม่เคยติดโกูกนี่นะไม่เคยมีดอกก่อนนอกฤดูกาลครับมันมีฮะม,มัน<ถ>อายุเท่าไหร่แล้วครับอายุต้นนี้แปดถึงเก้าปีแปดถึงเก้าปีนะแล้วเป็นไงครับชนีเนี่ยใช้ตัวเวอร์แพนไข่ตัวซานแล้วเป็นไงบ้างครับใช้แล้วใบใบเขียว งามทนแต่ผมว่าน่าจะปีนี้น่าจะติดลูกดีเพราะทำได้ได้ได้เพิ่มสารเข้าไปด้วยผมผมเห็นเมื่อกี้บอกว่ามีพวงมณีด้วยพวงมณีมีกี่ต้นครับประมาณมีพวงมีประมาณสิบต้นฮะสิบต้นมีต้นหนึ่งฮะนี่อีกต้นนะนะัครับอนี่ก็ติดลูกในตอนนี้ติดลูกนะติดลูกฮะเอ้พวงมณีนี่ปกติเราได้กําไรจากพวงมณีสิบต้นนี่กี่บาทครับถ้าถ้าติดดีๆพวงมณีจะราคาเดียวก็หมอนเลย แล้วฮะแล้วยืนยาวตลอดปีที่แล้วอ๋อเหรอครับราคายืนยาวตลอดเลยไม่ไม่มีตกเหมือนหมอนนะฮะหมอนจะมีราคาตกเหลือครึ่งหนึ่งแต่ว่าพงวันนี้ไม่มีตกราคาเดียวตลอดเลยอ๋อผมมีปีที่แล้วอยู่ประมาณตันบัวฝาพวงนนี้นะครับได้กี่บาทครับก็เกือบสองแสนนะฮะโอ้โหมีกี่สิบต้นครับผมได้เกือบสองแสนครับโอ้โหท่านท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับฟังกันอย่างนี้แล้วแก้ปัญหาเบื้องต้น ก็ปัญหาเริ่มต้นคืออะไรครับไม่ยอมเชื่อใช่ครับเพื่อนเอามาให้มาเห็นสวนเราแล้วก็ตกสวนเราแล้วก็ตงตงใช่ยังไงต้องใช้ต้องใช้ครับแล้วก็เอามาให้เราคู่หูมหาสกัร์นี่ครับแล้วเราไปวางไว้ที่ไหนครับวางไว้ในห้องเก็บของวางไว้นานไหมครับก็สองประมาณสองเดือนวางไว้สองเดือนก็ปล่อยให้เป็นไม่กวาดไปใช่ฮะโอ้โหกว่าจะรู้กว่าจะรู้ก็ก็ มา,มาลองแต่แต,แต่แต่ทันฮะทันทันใช่ไหมทันฮะตอนนี้เราก็จะมาคุยกันว่าสรุปว่าเราใช้เวอร์แพนคาตัวซานเนี่ยไปช่วยยังไงครับเวอร์แพนคาตัวซานไปช่วยขยายรากให้ดีขึ้นอขยายรากให้มันทํางานดีขึ้นการการการให้ของผมเนะี่ยคือการให้อยู่สามทางครับคือทางใบทางต้นก็ฉีดนะฮะครับแล้วก็ทางรากทางรากก็คือเอ่าเวียงใช้ปั๊มน้ําเวียงเลยฮะ อ๋อไอ้จ๊ะกรจกจนี่นะระเบาียงน้ำนะฮะอ๋อครับผมขวดหนึ่งก็โคหูหนึงอะใช้อยู่ประมาณสี่ถังฮะสี่ถังสี่ถังฮะต่อต่อครั้งหนึ่งต่อครั้งหนึ่งครับอันนี้หมายว่าใช้ทุกต้นเลยทุกต้นทุกพันธุ์กทุกพันธุ์เลยใช่ไหมครับครับรวมกันอยู่ในนี้แต่ว่าพอไปถึงกระดุมไปถึงอะไรนี่ก็พิเศษหน่อยพิเศษพิเศษตรงที่ว่าเพิ่ม <P ers> เพิ่มให้มากขึ้นใช่ครับใส่เวอร์แพนต์กระสายให้มากขึ้นเพื่อจะให้เขาครบถ้วนด้านสารอาหารใช่ครับเพราะบางทีบางอย่างอะไรนะักดูมี่ตายที่รากก่อนใช่ับถูกไหมครับใช่พวงมาลีนี่ตายที่ใบก่อนโอ้หนึ่งนั้นก็ต้องใช้วิธีการที่เรียกว่าเข้าใจเ,เขาใช่ฮะพอเข้าใจเขาที่จะเข้าใจเขาได้มากที่สุดก็คืออาหารเขาเต็มถ้วนสมบูรณ์ใช่และตอนนี้เอาเราพูดถึงทุเรียนอะไรเสร็จแล้วนะครับ,รบว่ามันเกิดใบขึ้นมาจากไม้กวาดตอนนี้พอไปใส่กับมังคุดด้วย บางคุณอายุกี่ปีครับบางคุมีสองแปลงแปลง,แปลงใหญ่จะเป็น25ปีแล้วก็แปลงเนี้ย18ปีโอมีสิบแปดปีกับ25้าปีครับแล้วเราไปลองทั้ง2แปลงเลยลอง,ลอง,แ,ปลงแปลงใหญ่ก่อนแปลง25้าปีครับแล้วเป็นไงบ้างครับก็การการที่มีหนอนนะหายไปหมดเลยตอนที่มันกินยอดกินใบนะฮะ,ะกระต้นนี่ยเวลาเวลาบางคุณน่ะมันจะข้อเสียอย่างคือ ต้นจะแตกถ้าหนอนเจาะคือต้นแตกอนี oh. ่ต้นรัดเต็มฮะโอ oh. ้เนื้อเขารัดเลยเนื้อเขารัดครับพอพอเนื้อเปลือกมันรัดหนอนมันก็ไม่มีแรงเจาะหนอนอก็มีแรงเจาะไม่มีแรงเจาะแรงกินนะโอ้แปลว่าเราใช้ทั้งสองอย่างคู่กันครับแล้วมังคุดตัวนี้ใบางามๆเลยใบายงามเลยฮะเต่บางบาง,บางต้นบางต้นอที่ผมคิดว่าทำไมมันไม่แตกไปอ่อนแต่ว่าใบใบเก่าอ่ะครับงามขึ้นเยอะฮะ ใบการรับแสงดีขึ้นอ๋อมันก็แผ่มากขึ้นเหรอแผ่มากขึ้นฮะใบใบเดิมเนี่ยนะฮะแต่แผ่มากขึ้นแผ่มากขึ้นรับแสงมากขึ้นเมื่อก่อนมันจะห่อใบมันจะห่อห่อแล้วเป็นไงมันไม่มันไม่ไม่มันไม่ไม่มีการดูแล้วมันไม่สมบูรณ์มากเกเอูครับดูแลรำคาญหูรำคาญตาใช่ครับอ๋อแต่เดี๋ยวนี้เป็นไงดูแลสดชื่นใช่ครับเพราะมันแผ่ขึ้นรับแสงแดดได้มากขึ้นเออลืมถามลองกองแหรอครับลองกองปัญหาของผมก็คือหนอนเหมือนกันกิง่ จะจะมีหน้อนกินครับมีตูบูบุบเต็มเลยพอมันเป็นอย่างนี้เสร็จมันก็ไม่ออกดอกไม่ออกครับไม่ติดดอกหรือยังไงฮะไม่ติดดอกติดดอกก็ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกปีไม่ได้กําไรเลยครับเอาเลยไม่ได้กาไรเลยเอาปลูกเอาสนุกว่างั้นเถอะเอาสนุกครับเอาเอาไว้กินฮะภูมิใจจริงๆนะครับคนปลูกพืชพืชพธุ์เอาสนุกเนี่ยนะผมทําผมทำมังลองกองเนี่ยเพื่อเพื่อไว้ทําบุญเอาไว้ทําบุญครับแต่ตั้งแต่ปลูกมาได้ทําบุญไปกี่ครั้งแล้วครับ ทำบุญทัทุกปีทุกทุกปีเลย <laughs> แต่ว่าออกไม่มากออกไม่มากฮะ <c oughs> ก็เลยไม่ได้ขายไม่ค่อยได้ขายเ <c oughs> น้นท,ทําบุญจะส่วนใหญ่จะแจกก็ทําบุญครับแล้วตัวนี้พอเราใช้ไปแล้วเป็นไงบ้างครับใช้ใบแล้วใบแล้วโอเคเลยครับ <c oughs> เหรอครับใช้คู่หูแล้ว,ใช,ลวใช้คู่หูแล้วดีมากใบใบเขียวงามมันเป็นมันเงะวาวอครับตอนนี้ไม่มีหนอนแล้วฮะใบพร้อมมีลูกแล้วแล้วครับหลังจากพ่นไปกี่ครั้งน้องกองนี้มันสามครั้งแลรวข้ามครับ อเพิ่มไปสามครั้งเพิ่มไปสามครั้ง,งห่างกันเท่าไหร่ฮะมันจะห่างอยู่มันสิบสิบถึงสิบห้าวันฮะสิบสิบห้าวันครับก็เรียกว่าเพิ่มประมาณกับสองเดือนเนาะใช่ครับกับสองเดือนสิบห้าวันแล้วเราพอหลังจากนั้นเราก็สังเกตเห็นว่าใบา เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงครับจากที่เขาเคยไปเฉพาะทําบุญตอนนี้ปีนี้คาดหวังว่าน่าจะได้ตังใช้เราน่าจะได้บุญแล้วครับบุญจะกลับมาหาเราแล้วน่าจะได้ตังใช้แล้ว <c oughs> แหมท่านฟังแล้วแหมปีนี้เดี๋ยวต้องมาเยี่ยมอีกทีหนึ่งตอนผลออกนะครับมาดูซิว่ามันหวานลูกมันใหญ่ไม่เป็นกระซ้าเหมือนเดิมไหมครับแต่พี่เ็าคาดหวังไว้ว่าเมื่อใบงามอย่างนี้ด้วยหลักของชาวสวนแล้วเราคิดว่าต้องงามแน่นอนต้องงามแน่นอนโอ้โหมันมันใบมันเต็มเนาะใช่ครับมันแผ่มันอะไรต่างๆนี่นี่ท่านท่านรู้นี่ซองใหม่ นี่พองเวอร์แพนเป็นสารเพิ่มประสิทธิภาพที่เรียกว่าเต็มที่พี่ลองบอกสิครับว่าเชิญชวนว่าใครที่กำลังมีปัญหาปลูกทุเรียนแล้วใบไม่งามนะครับใบเป็นไม่กวาดแทบจะอยากจะเอาอะไรเกลี้ยงไปให้มันต้นมันตายซะให้มันต้นมันคว่ำลงนะครับลองบอกเขานะครับแล้วต่างๆพี่บอกเองเลยดีเดียอย่าให้ผมพูดมากผมว่าครับพอแม่พี่น้องน่าจะหันกลับมาดูแลอ่า ต้นเพลของตัวเราเองโดยที่ใช้คู่หูตัวเนี้ผมใช้แล้วถ้าถ้าผมไมไ่ตอบโจทย์ตัวเองผมก็จะไม่ใช้ต่อและหลังจากนี้ไปผม,ผมใช้คู่หูนี้ไปตลอดไม่เปลี่ยนแปลงอันนี้ราคาไม่แพงใช้อัตราการใช้คือคู่หูนี้ใช้น้ำหนึ่งพันลิตรต่อคู่นี้ครับโอ้โหท่านฟังแล้วเป็นไงครับความมั่นใจ ระชากซองจากผมไปนะครับกลัวว่าซองเนี้ยจะไปตกถึงมือคนอื่นแต่ต่อไปนี้พอท่านที่ดูคลิปรู้แล้วนะครับว่าพี่แจ็คนะครับวาราวุธทั้งทุเรียนสี่สายพันธุ์นะครับพวงมาีหมอนทองกระดุมชนีมี้างรองกองนะครับแล้วก็มีมังคุดที่การันตีได้ว่าเมื่อใช้คู่หูมาศจรยร์นี้แล้วนะครับพี่วราวุธพี่แจ็คของผมก็ประกาศบอกแล้วนะครับว่าสิ่งนี้คือทําให้ท่านนั้น เพิ่มกําไรให้กับตัวท่านนะครับและที่สําคัญลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตชีวิตมีแต่ความสุขความร่ํารวยกันอย่างแน่นอนขอบคุณพี่แจ็คจริงๆเพราะว่าพี่แจ็คได้ให้นะครับข้อมูลดีๆกับพี่น้องเกษตรกร,กรที่กําลังมีปัญหาแล้วก็กําลังคิดว่าปัญหาเหล่านั้นจะแก้ไขได้อย่างไรวันนี้พี่แจ็คได้บอกเคล็ดลับที่เรียกกันว่าไม่รับอีกต่อไปให้กับท่านที่เขารบแล้ววันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนและพี่แจ็คนะครับแห่งบ้านสะพาน หินพานสรวนหินตำบลแหลมกลัดนะครับอำเภอเมืองจังหวัดตราดมาได้ทางเข้านี่ครับทางเข้าน้ำตกตใช่ปะทางเขาน้ำตกสะพานหินแวะมาหาพี่แจ็คแล้วมาคุยกันมารู้จักกันและจะรู้ว่าโลกนี้ทุกอย่างนั้นนะครับสามารถแก้ไขปัญหาได้ง่ายๆด้วยคู่หูมหัศจรรย์วันนี้ผมสุภาพรพี่แจ็คลาไปก่อนสวัสดีครับ